พบกับตัวช่วยสุดปัง เครื่องตบดิน Marton GCMT N Series ที่จะทำให้คุณยิ้มได้ ด้วยการออกแบบชุดข้อเหวี่ยงที่ช่วยส่งแรงในการบดอัดให้พื้นผิวแน่นและเรียบ รองรับการสั่นสะเทือนด้วยลูกยางที่จะช่วยซับแรงสั่นสะเทือน ลดอาการแขนเมื่อยล้า มือชาให้กับผู้ใช้งาน ควบคุมง่าย บังคับสบาย ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เครื่องตบดิน Marton บดดินแน่นทุกตารางนิ้ว เหมาะสำหรับงานปรับพื้นผิวดินทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานบดพื้นดิน พื้นทราย พื้นหิน หรือยางมะตอย ทนทานทุกงานหนัก เรื่องการขนย้ายก็หายห่วง เพราะขนย้ายง่ายแบบสุดๆ มีให้เลือกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น GCMT N60 มีพลังการบดอัด 12 กิโลนิวตัน รุ่น GCMT N80 และ GCMT NT80 มีพลังการบดอัดที่เท่ากันคือ 14 กิโลนิวตัน รุ่น GCMT N90 สามารถบดอัดได้ 16 กิโลนิวตัน รุ่น GCMT N120 บดอัดได้ถึง 18 กิโลนิวตัน พิเศษสุดรุ่น GCMT NT80 จะมีถังน้ำเพื่อช่วยในการลดฝุ่นขณะทำงาน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบดอัดถังน้ำจุน้ำได้ถึง 13 ลิตร แต่ถ้าออปชั่นแบบจัดเต็ม ต้องรุ่น GCMT N160 มีพลังการบดอัดมากถึง 30 กิโลนิวตัน มีคันโยกบังคับทิศทางเดินหน้าถอยหลังด้ามจับสามารถปรับระดับได้ และเครื่องตบดิน GCMT N Series ทุกรุ่น สามารถไต่ทางลาดชันได้ถึง 30 องศา เลือกเครื่องตบดิน Marton รุ่น GCMT N Series แล้วคุณจะรู้ว่าความง่ายเป็นยังไง เพราะนี่คือผู้ช่วยที่ดีที่สุดสำหรับงานปรับสภาพพื้นผิวดิน ตบแน่น ตบเรียบ ตรงใจ ตรงโจทย์ผู้ใช้งาน
ต่อไปจะเป็นส่วนประกอบนะครับ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ 6.5 แรงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดผู้เล่คลัตช์นะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ ส่งกำลังด้วยสายพานครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดข้อเหวี่ยงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นพื้นฐานตบดินครับผม ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามจับสำหรับจับบังคับนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งครับ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามพับ สามารถพับเก็บได้ครับผม ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อสำหรับการเคลื่อนย้ายครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบเครื่องก่อนการใช้งานครับ อันดับแรกนะครับ เราตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ไม้วัดบอกนะครับ ใช้น้ำมันเครื่อง W40 ปริมาณอยู่ที่ 0.6 ลิตรครับผม ต่อไปนะครับ เราจะเช็คกรองอากาศนะครับ เราจะทำการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ที่กรองดักฝุ่นนะครับ เราจะชโลมน้ำมันเครื่องทุกครั้งก่อนการใช้งานหรือหลังการใช้งานนะครับ ที่ฟองน้ำเพื่อดักฝุ่นครับ จากนั้นประกอบเข้าครับ น้ำมันที่เราใช้เติมนะครับ จะเป็นแก๊สโซฮอล์9195 นะครับ ไม่แนะนำน้ำมัน E20 ครับผม ต่อไปนะครับทำการตรวจเช็คน็อตให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ตรวจสอบน็อตว่ามีการคลายตัวไหม ต่อไปจะเป็นวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดสวิตช์ไปที่ on ก่อนครับ จากนั้นทำการเร่งคันเร่งนิดนึงครับทำการเปิดโช้คครับทำการสตาร์ทครับผม ให้เครื่องติดได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วเราดันโช้คกลับครับผม จากนั้นเริ่มทำงานได้เลยครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราทำการเบาเครื่องลงนะครับ จากนั้นทำการปิดสวิตช์ครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเปลี่ยนถ่าย100ชั่วโมงแรกจากนั้นจะเปลี่ยนถ่ายทุก200ชั่วโมงครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องตบดินควรให้เครื่องทำงาน4ชั่วโมงพัก1ชั่วโมงครับผม ข้อควรระวังควรหลีกเลี่ยงการใช้งานบนพื้นที่แข็งเช่นพื้นคอนกรีตที่แห้งแล้วเพราะจะทำให้แผ่นฐานตบแตกหักได้ครับผม ข้อควรระวังในการเคลื่อนย้ายนะครับควรให้เครื่องพลิกไปด้านหน้านะครับไม่ควรให้เครื่องตะแคงมาด้านหลังเพราะจะทำให้น้ำมันไหลย้อนขึ้นหัวลูกนะครับจะทำให้เครื่องสตาร์ทติดยากและทำให้เกิดควันขาวครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดเพลาข้อเหวี่ยงทางเราได้เติมน้ำมันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วลูกค้าไม่จำเป็นต้องเติมเพิ่มเพราะจะทำให้เกิดแรงดันภายในและเกิดความเสียหายได้ครับผม
หากไม่อยากพลาดข้อมูลสินค้าดีๆ ของทางมาร์ตัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพราะเรายังมีสินค้าดีๆ อีกเพียบ มั่นใจเมื่อใช้มาร์ตัน เครื่องมือก่อสร้างเพื่อช่างมืออาชีพ ศูนย์รวมเครื่องมือคุณภาพ งานปูน งานดิน งานเหล็ก สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.martonthailand.com